สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Mermaid นะคะ คาเฟ่เปิดใหม่ล่าสุดในพัทยาแล้วค่ะ ดูสิคะ สวยมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะ มีนางเงือกสุดสวยรอต้อนรับอยู่ด้านหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนของนางเงือกสุดสวยนะคะ ถ่ายรูปออกมาสุดปังทุกภาพเลยค่ะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะ ก็มักจะชอบถ่ายรูปกับนางเงือก mermaid ของเราเนี่ยละค่ะ นี่ค่ะมืออันใหญ่ยักษ์ของนางเงือกนี่ก็ขึ้นไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ บนนี้เลยค่ะมีน้ำตกลงมาด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ปีนขึ้นไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูโซนของด้านนี้บ้างนะคะ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะคะ มานั่งชมเนี่ยค่ะ พระอาทิตย์ตกดินได้ที่นี่นะคะ โรแมนติกมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ มาตอนเที่ยงตรงเลยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะขอบอก พวกเรามาตรงวันสงกรานต์พอดีเลยค่ะ
แดดนะคะ แดดเราก็สู้แดด แต่ว่าแดดสู้กลับค่ะ ไม่ไหวค่ะ
เพื่อนๆสังเกตเห็นที่นั่งเป็นรังนกไหมคะ นี่ค่ะที่นั่งบนรังนกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ หลายๆคนก็ไปนั่งทานอาหารบนรังนกนะคะ
น่ารักมากเลยนะ ที่จริงน่ะอยากจะนั่งบนกระเช้ามากก็อยากจะนั่งข้างนอกด้วย แต่บังเอิญว่ามาเช้ามาก แล้วคนก็เยอะด้วยแล้วยิ่งตอนค่ำนะเยอะกว่านี้อีกแล้วเป็นวันเทศกาลปรากฏว่าสรุปก็จะนั่งในห้องแอร์เพราะว่ามันสู้ไม่ไหวจริงๆ
แต่จะพา
ความแดดแล้วก็ความร้อน
เพื่อนๆชมก่อนนะคะ
อ้าวค่ะ
ตรงนั้นอะไรคะน่ะ
เป็นกระเช้าค่ะน่ารักกรุบกริบอ่ะแต่ว่าเราสู้ไม่ไหวจริงๆนะขอบาย
กระเช้ารังนกโอ้โห
วันนี้ความร้อนเกือบ 40 องศาเลยค่ะ เราคงนั่งข้างนอกกันไม่ไหวนะคะ
หนูสู้ไม่ไหวค่ะแดด
เดี๋ยวเราจะไปนั่งทานอาหารอยู่ในห้องแอร์ค่ะ เพื่อนๆชมดูนะคะเนี่ยค่ะ มีที่นั่งหลายโซนเลยค่ะ ให้เลือกนั่งได้มากมายหลายมุมเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ไหวอะ สู้ไม่ไหวค่ะ36องศาหรือ35องศาวันนี้
อันนี้ต้องเป็นช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นจะ โอมากเลยค่ะ ตรงเนี้ยติดกับริมทะเลเลยนะคะเนี่ย โอ้ยเลิศไม่ตอนนี้ไม่มีใครนั่งเลยนะคะ เพราะว่าแดดร้อนจัดมากค่ะ
ตามมาดูด้านนี้กันค่ะ ตรงนี้นะคะ ติดริมทะเลพอดีเลยค่ะ สวยมาก
โอ้สวยมากเลยค่ะ
เพื่อนๆชมนะคะ นี่ค่ะที่นั่งรังนกค่ะ มีหลายๆครอบครัวนะคะ ขึ้นไปนั่งบนนี้แล้วก็ถ่ายรูปกันสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศสุดยอดจริงๆเลยค่ะ สวยมากๆ นั่งแบบชิลๆเลยค่ะ นอกจากโซนรังนกสุดเท่แล้วนะคะ ก็จะเป็นโซฟาหันหน้าออกไปทางทะเลค่ะ แล้วก็มีเปลตาข่ายให้ด้วยนะคะ ให้นอนเล่นชิลๆค่ะ ให้บริการทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะคะ ครอบครัวพากันมานั่งชมพักผ่อนหย่อนใจกันที่นี่ค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวคนรักนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมกันค่ะ สนุกสนานมีความสุขมากๆเลยค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ พาเพื่อนๆมาพักผ่อนกันได้ที่นี่เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะ หนุ่มๆสาวๆมาถ่ายรูปที่มุมนี้กันนะคะ ติดกับชายหาดของพัทยาเลยค่ะ สวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทนความร้อนกันไม่ไหวนะคะ เราก็จะเดินไปรับประทานอาหารที่ห้องแอร์กันค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ จุดนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหารเป็นห้องแอร์นะคะ นี่ค่ะ เข้ามาเลยค่ะด้านในค่ะ คนเพียบเลยค่ะ มีให้เลือกทั้งโซนด้านนอกแล้วก็ห้องแอร์ด้วยนะคะ แต่ก็ช่วงนี้หลายคนก็ชอบไปนั่งข้างนอกกันค่ะ แต่สำหรับคนที่ทนไม่ไหวนะคะ ก็มานั่งในห้องแอร์ได้ค่ะ สั่งอาหารมาทานชิลๆเลยค่ะ
มาแล้วค่ะข้าวผัดทะเลรวมค่ะ อันนี้ยำอะไรคะเนี่ย
ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะแม่
ยำวุ้นเส้นโบราณโอ้แปลกดีจังเลยค่ะ นี่นะคะยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ ตอนนี้คนสวยร้อนมากนะคะสั่งกาแฟเย็นใช่ไหมคะเนี่ย กับไอศครีมคลายร้อนค่ะ
อยู่ต่อเลยไหมคะอีกคืนหนึ่ง
ที่เมอร์เมดค่ะ โอ้อร่อยไหมคะ สาวๆกินยำวุ้นเส้นโบราณแบบซู่ซ่าค่ะ รสชาติรสเด็ด
ของฝาก
อันนี้ข้าวผัดทะเลรวมเหรอคะ
ใช่ค่ะแม่
อ๋อ
ทำไมเขาผัดไม่ค่อยแห้งเลย ในรูปดูแห้ง
ข้าวผัดทะเลรวม ใส่พริกนิดหน่อย มาแล้วค่ะพิซซ่าทะเลค่ะ พิซซ่ารวมทะเล ว้าวน่าทานมากๆเลยค่ะ ไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ถ้าทำร้อนๆก็อร่อยเนาะ แป้งบางมาก บางกว่าถุงยางอีก
<laughs>
เป็นพิซซ่าทะเล
ถุงยางหมายถึงถุงยางที่ใส่มือนะคะที่ใส่มือทำสวนนะคะ
ใส่อาหารนะคะ
<laughs> ถุงมือใส่อาหารที่จับอาหารเพราะว่ากลัวติดเชื้อโควิดใช่ไหมไอ้ถุงมือนั้นบางมากจริงๆ
อร่อยมากเลยค่ะลองไปทานกันดูนะคะที่ร้านเมอร์เมด ที่พัทยาค่ะ
ยกนิ้วให้หน่อยค่ะ
น่ะ
ว้าว สุดยอดเลยค่ะ
อร่อยไหมอ่ะ
เออ <laughs> ไม่อร่อยค่ะแต่ yummy yummy ค่ะ double yummy อร่อย
อาวุธค่ะ
มากๆค่ะ